อ๋อขอพ่อขอพ่อขอพ่อพ่อไม่ให้ไป
จะไป
โตอยากไป
เซเว่นกับแม่เหรอ
โตจะไปเซเว่นกับแม่บอกพ่อดิโตจะไปเซเว่นกับแม่
จะไปใช่ไหมนี่
ไปไหม
จะไปใช่ไหม
ไปไหม อ๋อรู้เนี่ยจะไปเห็นไหมไปอ๋อก็ไป
ไปอ่ะ
ไหนขอพ่อก่อนขอพ่อก่อนโตไปขอพ่อไม่ต้องมาขอแม่หรอกขอพ่อ
ขอพ่อก่อนเร็วขอพ่อก่อนจะไปกับแม่ไหม
ขอพ่อไป
ไปกับแม่ใช่ไหม
ขอพ่อไปนั่งลงนั่งลงนั่งลงขอพ่อนะดึงมือ
โอ้มาดึงมือพ่อจะไป
ไปเซเว่น
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปได้เดี๋ยวพ่อพาไปได้เดี๋ยวพ่อไปได้แป๊บนึงพ่อใส่เสื้อก่อนแป๊บนึง
ไปเซเว่นไป ไปเซเว่นไปเซเว่นกับแม่เอามาเร็วมาเร็วดีใจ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 
แป๊บนึง
ดีใจดีใจ โอเคนั่งลงก่อนนั่งคอยเดี๋ยวแม่ให้ไปด้วยนั่งคอย
นั่งคอยก่อนนั่งคอย
นั่งคอยคอยพ่อก่อนก่อนรู้แล้วเดี๋ยวได้ไปไม่ให้ไปอยู่โตขึ้นรถ อ๋อจะไปเซเว่นโอ้โห ไปเซเว่น เด็กชายบุญโตวันนี้อยากไปข้างนอกด้วยใจจะขาด
ยังไม่ได้ไปป่ะ
อยากไปด้วย หาพ่อ โตจะไปเซเว่น โตไปเซเว่นเหรอ แม่ไปด้วยไหมโอ้ยอยากไปวันนี้อยากเที่ยว วันนี้อยากเที่ยวอ๋อวันนี้โตอยากเที่ยว
น้ำท่วมนะ แม่ก็เนี่ยถึงเซเว่นแล้วเนี่ยรอแม่ก่อนลูกรอแม่ก่อนนะแม่มาแม่กำลังเข้าไปในเซเว่น แม่กำลังเข้าไปในเซเว่น เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มารอแม่ก่อนนั่งคอยนั่งคอยเดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาให้ นั่งคอยเดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาให้คอยนั่งคอย นั่งคอยงั้นเดี๋ยวพ่อไม่ซื้อขนมให้นะ นั่งคอยแม่ก่อน นั่งคอยนั่งคอย เดี๋ยวแม่ก็มาลูกเดี๋ยวแม่ก็มา โต แม่มาจากเซเว่นแล้วโต แม่มาจากเซเว่นแล้วแม่ซื้อขนมมาให้ละ
ขนมให้โตด้วย อะไรนะ
ไหนแม่ซื้อขนมมาให้แล้ว
โตเอาอะไรโตเอาอะไร
แม่ซื้อขนมมาให้แล้วไหน
โตเอาขนมไหมเอาขนมไหม
ไปแล้วขึ้นรถแม่ขึ้นรถจะกลับบ้านแล้ว
ขนมไหม
เดี๋ยวแม่มาทางนี้แล้วเร็วโต แม่มาแล้วแม่มาแล้วโอ้ย
โตจะขนมเหรอนั่งลงก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆ
ขนมเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่เอาให้นั่งลง
นั่งดีๆเดี๋ยวแม่เอาให้นั่งดีๆ
นั่งลงเดี๋ยวแม่เอาให้ ขนมแม่ซื้อมาเยอะแยะแล้วเดี๋ยวแม่เอาขนมให้นั่งลงไม่ต้องเสนอหน้า